ตั้งเวลาไว้ทำอะไรครับ
ก็ปิดเปิดหลอด เราไม่ต้องมาปิดเปิดมัน
โอ้ผู้ชมครับครับผมโอ้ตัวนี้มันยาวนะครับเนาะ
เออ อ่ะ เออตัวนี้ยาวครับ
โอ้ผู้ชมสวยมากเลยครับตัวนี้
อ่าอันนี้ก็ทับด้วยเล่เหมือนกัน
อันนี้ทับตัว
อ่าบังคับตัวทับตัวเอาไปฝากธนาคาร เอามาฝากไว้กับวัวดีกว่าเออ
อืมเยี่ยมเลยผู้ชมครับนี่คือแนวคิดที่มีความสุขเลยนะผู้ชมครับมีเงินอย่าฝากไว้ที่ธนาคารเอามาฝากไว้ที่วัวดีกว่า
ไฟเหลือ
อืมน้ำเหลือไฟเหลือฟรีทุกอย่างเนาะ
ฟรีทุกอย่าง
โอ้เยี่ยมผู้ชมครับไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วผู้ชม สวัสดีครับผู้ชมวันนี้นะครับเรามาเยี่ยมชมฟาร์มวัวนะครับที่ใช้ระบบโซล่าเซลล์ในการจัดการแล้วก็ในใช้ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับในการควบคุมการเปิดปิดไฟฟ้าแล้วก็ มีการเลี้ยงวัวต้นน้ำซึ่งเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะผู้ชมครับสำหรับคนที่อยากจะทำแบบนี้แล้วก็ อยากได้กระแสไฟฟ้าหรืออยากได้เขาเรียกชุดนอนนานะผู้ชมครับใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ที่สวนนะผู้ชมครับตอนนี้เรามาเจอเจ้าของแล้วครับสวัสดีครับอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่อย่าเรียกว่านนสมิท
บ้านนนสมิธ
อ่าไม่ใช่บ้านกำลังจะเริ่มต้นอยู่ประมาณสิบกว่าหลังตอนนี้อ่ากำลังจะเริ่มต้น
อ๋อนนสมิธ ครับผม
ครับ
ฟาร์มที่นี่ชื่อว่าอะไรครับอา
อ่าอัตชา
อาติชา
ฟาร์ม
มีเบอร์โทรไหมครับ
อ่าศูนย์เก้าแปดเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสี่หนึ่ง
โอเคนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้โดยตรงนะผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับวัวที่นี่ครับผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ครับก็มีสายพันธุ์บราหมันนะครับ
บรามัน
เออบราหมันยังสาวๆอยู่เลย
อ๋อวัววัววัวต้นน้ำใช่ไหมครับ
โอ้ต้นน้ำว่าต้นน้ำ
อืม
ยังสาวๆอยู่เลยก็มีแม่เล่อยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อมี
เพิ่งทับได้ประมาณสองอาทิตย์
ครับผม
<laughs> เออ
ทำไมถึงเลี้ยงวัวครับอา
เออคิดว่ามาอยู่บ้าน
ครับผม
มาอยู่บ้าน ดูดูอาชีพหลายๆอาชีพนะ
ครับผม
มันไม่ลงตัว
อ๋อ
เออไม่ไม่ลงตัวก็ตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
ครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมปลูกพืชหลายอย่างตั้งแต่กาแฟต้นหมากบ้างลิ้นจี่บ้าง
<laughs> ครับผม
มันไม่ได้ผลนะครับเออสามสี่ปีก็หมดไปหลายแสน
อ๋อ หมดไปหลายแสน
เออหมดไปหลาย
เลยมาเลี้ยงวัวดีกว่า
เออช่วงมาเลี้ยงวัวดีกว่า
เนี่ยผู้ชมครับเริ่มจากคอกนี้นะครับอา
อ่า ครับ
อันนี้วัวแม่พันธุ์ชาลี่เลยใช่ไหมครับ
จอยเล่ครับเพิ่งทับไปสองอาทิตย์นะครับอ่า ไอเล่ลุกขึ้นลุก
อืม
ลุกขึ้น
เนี่ยผู้ชมครับนี่วัวแม่พันธุ์ครับผมโอ้ตัวนี้มันยาวนะครับเนาะ
ลุกขึ้น ลุกขึ้น อ่า เออตัวนี้ยาวครับ
โอ้ผู้ชมสวยมากเลยครับตัวนี้
อ่าอันนี้ก็ทับด้วยเล่เหมือนกัน
อันนี้ทับตัว
อ่าบังคับตัวทับตัว
อืมเยี่ยมเลยนะครับ
อ่า ทับตัว อ่าฮะ
วัวแม่เล่ทับตัวนะครับด้านนู้นนะครับอาวัวพันธุ์บรามันเหมือนกัน
ทับตัว บะมันเหมือนกันลูกผสมบ้าง
ลูกกระทบบ้างใช่ไหมครับ
ลูกกระทบบ้างพระเข้ากันไป
อืม ครับผมมีตัวไหนที่พอจะแบ่งปันบ้างไหมครับ
เออสวยๆก็มีอยู่สองสามตัวเนาะ
ครับผม
เอาสองสามตัว
โอ้ตัวนี้สวยนะครับผู้ชมครับเนี่ย
เออเออบิ๊กเออสวยสองตัวครับ
โอ้ เยี่ยมเลยผู้ชมครับ เนี่ยตัวนี้ครับผู้ชม
อ่าฮะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบิ๊ก
ชื่อบิ๊กใช่ไหมครับ
เออชื่อบิ๊ก
แป๊บหนึ่งครับ
ครับ
อ๋อที่นี่มีโซลาร์เซลล์ด้วยเหรอครับ
ครับผมเป็นผู้จำหน่ายแผงโซล่าเซลล์แล้วก็อุปกรณ์โซล่าด้วย
โอ้ผู้ชมครับอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับถ้างั้น
เออเออ
เนี่ยผู้ชมครับมีโซลาร์เซลล์ด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าผมเนี่ยทำเจาะน้ำแล้วอยากให้อาไปติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้รับทำไหม
อ่า อ่าทำให้ได้ทำให้ได้ทุกระบบ
โอ้ผู้ชมครับ
อ่านี่ยังไม่เรียบร้อยดียังไม่เรียบร้อยดีปรับปรุงไปเรื่อย ก็ปั๊มน้ำ ขนาดสองแรง submerse นุ่นมองอยู่นู่นนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ส่งน้ำขึ้นไปแท้ง อ่า
อ๋อ
จ่ายทั่วทั้งแปลง
คือหลักการคือใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้ submerse
โซลาร์เซลล์ อ่า submerse
ดูดน้ำไปที่แท้ง
ครับแล้วก็โซลาร์เซลล์ แล้วก็เกี่ยวกับเอ่อระบบไฟฟ้า
ครับผม อ๋อนี่แบตเตอรี่
อ่า แบตเตอรี่
สองลูกนี้อยู่เลยใช่ไหมครับ
เอ่ออยู่เดี๋ยวผมกำลังจะนำเข้าไอ้แผ่อ่าแบตลิเธียมมาน่าจะวันศุกร์เนี่ยจะมาถึง
อืม ครับผม
เพื่อรองรับ <laughs> ที่พักอาศัย
ครับผมเอาง่ายถ้าเกิดว่าผมเนี่ยอยากจะให้อาไปติดไอ้โซลาร์เซลล์ที่บ้านอ่ะดูดน้ำขึ้นมาใช้งานเนี่ยงบต้นงบประมาณเท่าไหร่ครับต่อต่อจุดครับ
อ่าไม่ถึงสองหมื่นนะ
ไม่ถึงสองหมื่น
ไม่ถึงสองหมื่นรวมแผงรวมปั๊มรวมอุปกรณ์ทุกอย่างไม่ถึงสองหมื่น
คือจ่ายเงินสองหมื่นได้ทุกอย่างน้ำไหล
ใช่เอ่อน้ำไหล อ่าเริ่มต้นเริ่มต้น
อืมเยี่ยมเลย ครับผม
อันนี้ก็อินเวอร์เตอร์ของผมเนี่ย
โอ้
อ่า
มีเครื่องเชื่อม
เอาให้อยู่ สามารถเชื่อมได้
อ๋อ
แต่ว่าไม่อยากจะเชื่อม
ครับผม
มันทรมานอินเวอร์เตอร์ทรมานแบตเตอรี่เอาเวลาเชื่อมผมก็ใช้เครื่องปั่นไฟเชื่อมเออ
<laughs> อ๋อใช้เครื่องปั่นไฟโอ
เออใช้เครื่องปั่นไฟ
้ ครับผมแต่แต่ว่าโซลาร์เซลล์ก็มีขีดจำกัดอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะ
เออเครื่องไฟ ใช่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 เพราะการเชื่อมมันใช้ไฟหนักแผงแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้
ไม่สามารถที่จะเอามาเชื่อม อ๋อเนี่ย
แต่จะมองไม่เห็นอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมครับ
เอาอยู่ข้างบนนี้เอ่อหกแผงบวกเก้าแผงสิบห้าแผง
อืม สิบห้าแผงไฟนี่เหลือเฟือเลยใช่ไหมครับ
เหลือเฟือเลยครับ
อืม
ครับสำหรับบ้านหลังนี้โทรทัศน์พัดลมตู้เย็น อ่า
ครบทุกอย่างเลย
ครบทุกอย่างเลย
โอ้เยี่ยมเลยครับ
เออเดี๋ยวเราร้อนก็สามารถที่จะติดเครื่องปรับอากาศได้ด้วยนะนั่นนั่นแผงเขาเนี่ย
อ๋อ ผู้ชมครับแผงอยู่ด้านบนนั้นนั้นนะครับผู้ชมครับ
อะไรมองมองตรงนี้เห็นนะมองเห็นเออแผง
อืม
เออผมมองครับเออ
เนี่ยครับผู้ชมครับโอ้เยี่ยมเลยนะครับไม่ธรรมดาวางแผนดีมีชัยกว่าครึ่งเนี่ยครับเนี่ย
เออมอง <laughs>
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับมีโซลาร์เซลล์รับติดโซลาร์เซลล์ด้วยแล้วก็หันมาเลี้ยงวัว
เห็นว่าเลี้ยงวัวด้วย
แต่ว่าวัวนี่เป็นโจทย์ที่เราสามารถตอบคำตอบได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับได้อ่าได้ครับ
อืม เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับ
อ่าฮะ อันนี้
แล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับอา
เออตรงนี้จะให้กิน อ่ากระโพดหมักด้วย อาหารข้น หญ้าช่วงนี้หญ้ามีเยอะ
หญ้า ครับผม
แล้วก็ฟาง
ฟางอืม
ครับ ฟาง
เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับ
ครับ
แสดงว่าอาหารบ้านๆเรานี่เนาะหลัก
อาหารบ้านๆเราครับเอ่อตอนนี้หญ้าเยอะเราก็เน้นไปที่หญ้า
อืม ครับผม
แต่ว่าหัวอาหารเราก็ไม่ให้ขาด
อ๋อมีอาหารด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีหัวอาหารนะฮะหัวอาหาร
คอกนี้อาทำหมดประมาณเท่าไหร่ครับนี่
คอกนี้ประมาณสองแสนห้าครับ
สองแสนห้า
ครับโอ้นี่หมดแล้วอ่า
เนี่ยผู้ชมครับคอกนี้สองแสนห้า โอ้โหเหล็กอย่างดีนะอาเนาะ
ครับ
เหล็กกาวไนท์หมดเลยใช่ไหมครับนี่
เหล็กกาวไนหมดเลยครับ
ผู้ชมครับคอกนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานได้เลยนะสอง สองแสนห้าขังวัวได้ประมาณสักกี่ตัวครับนี่
อ่าจริงๆแล้วเอ่อล็อกละสี่ห้าตัวได้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแปดสี่สิบสี่สิบตัวลองรับได้สี่สิบตัว
ได้เนาะ สองแสนห้าได้สี่สิบตัว
ครับ
น้ำก็ไว้ด้านหลังนู่นใช่ไหมครับ
แล้วด้านหลังนู้นครับ
อันนี้คือรางอาหารคือด้านหน้าเนี่ยผู้ชมครับ
อ่า ด้านหน้าครับ
อืมเยี่ยมเลยนะครับ
อ่า ครับ
ทำไมถึงมีไอ้พลาสรางน้ำรางอาหารอย่างนี้ครับแต่ก่อน
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้จะเอาไว้ผสมเอ่อเรามีกากน้ำตาล เอ่อใส่น้ำแล้วก็เอาไอ้ฟางชุบ
อ๋อแล้วก็ให้มันกิน
เออแล้วก็ให้มันกิน
อ๋อ
มันจะเพิ่มความหอมให้
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือมันทำให้วัวกินได้เยอะขึ้น
อ่า ทำให้วัวกินได้เยอะขึ้นส่วนตัวนี้ก็คือไว้สำหรับใส่อาหารข้น
อืม อ๋อมีอาหารข้นด้วยเหรอครับ
อาหารข้นของหัวอาหารนะครับอาหารข้นอ่าใส่นี้
อืม ครับผม
ใส่นี้ ทุกอย่าง
โอ้เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับด้านซ้ายมือผมนี่คือฟางใช่ไหมครับ
ฟางกองฟางลงฟาง
เขาอัดเท่าไหร่ครับที่นี่ครับ
สามก้อนร้อย
สามก้อนร้อย
เออ
รู้สึกว่าสามก้อนร้อยราคามาตรฐานเลย
มาตรฐานเลยสามก้อนร้อยครับสามก้อนร้อย
<laughs> เนี่ยผู้ชมครับสามก้อนร้อยอันนี้โรงเรือนนี้สร้างหมดเท่าไหร่ครับนี่
ลงเงินนี่หกหมื่น
หกหมื่น
หกหมื่น
แสดงว่าเมื่อกี้สองแสนกว่าก็เป็นสองแสนหกแล้ว
อ่าก็ร่วมๆทรงหลังนี่ก็สามแสนละ
สามแสนแล้วนะผู้ชมครับแต่ว่าไม่ธรรมดานะผู้ชมคอกวัวราคาสามแสนนะผู้ชมครับอ๋อนะครับผู้ชมครับ
สามแสน เอออันนี้นั่งจอยนั่งจอยก่อนพร้อมเหลือแต่กระดูก
อ๋อ
อ่าเหลือแต่กระดูก
ครับผม
แล้วก็มามาฉีดยาบำรุงฉีดยาฆ่าพยาธิ
ถ่ายพยาธิอ๋อ
แล้วก็ให้กินอาหารข้นอ่า
เริ่มอ้วนแล้วเนาะ
ครับครบถ้วนอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวเปิดประตูให้เขาไปไหนก็ไปแบบอิสระเสรีเขา
อิสระเสรีเขาคนตัวเดียวใช่ไหม
เอาตัวเดียวเอาไปได้ตัวเดียว
ครับผมเฮ้ย
เอาเขาจะไปไหนมาไหน
ขออนุญาตนะครับ ล็อกอาร์ทำไมทำได้ดีจริงเลยครับผู้ชมเอ๊ะผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่า ประตูด้านในนั้นนะครับอาอาพาผมผู้ชมด้านในหน่อยได้ไหมครับเนี่ยผู้ชมครับ ด้านในล็อกแต่ละล็อกนะครับมันจะเป็นสลักอะใช่ไหม
ครับ
อ่ะไปครับไปเดี๋ยวไปชมกันนะผู้ชมครับโอ้คอกเทพแล้วครับงานนี้
อ่าฮะ
เนี่ยผู้ชมครับเป็นสลักเนี่ย
โอ้นี่ครับแล้วก็สามารถปิดเปิดได้
ครับผม
ทุกช่อง
แล้วสลักตัวนี้เอาทำไมถึงทำอย่างนี้ฮะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
ก็สามารถทำเป็นคอกใหญ่ได้
อ๋อเราสามารถที่ประยุกต์ประยุกต์เป็นคอกใหญ่ได้
ครับ คอกใหญ่ได้
เนี่ยผู้ชมครับเห็นสลักเนี่ย
อ่า
โอ้เยี่ยมเลยครับอันนี้ไปดูแบบมาจากไหนครับมา
เอ่อได้ช่างจาก ทางเขื่อนสิรินธรอุบล มาช่วยกันออกแบบ
อืม
อืมมาช่วยกันออกแบบ
แต่ว่าระหว่างคอกใหญ่คอกเล็กนี่มีอย่างนี้หมดเลย
ครับ
คือถ้าเราอยากได้คอกใหญ่เราก็เอา
อันนี้ออกไป
อันนี้ออกถ้าอยากได้คอกเล็กก็ซอยก็ปิดอย่างนี้
ครับ อย่างนี้ก็
โอ้ เยี่ยมผู้ชม
คอกใหญ่
เยี่ยมมากๆครับโอ้ใช้ได้เลยโอ้สุดยอดนะครับผู้ชมโอเคนะครับ
ครับ อ่าชิ้น
อ่าเนี่ยผู้ชมครับตัวนี้วัวบราหมันหลังยาว
หลังยาว
กี่ปีแล้วครับตัวนี้ครับ
จำไม่ได้น่าจะปีกว่าละ
อ๋อนี่วัวซื้อมาใช่ไหมครับ
รัวซื้อมา
วัววัวในนี้คือซื้อมาหมดเลย
ซื้อมาหมดทั้งหมดเลยซื้อมาทั้งหมดเลย
โอ้ ทำไมถึงทำอย่างนั้นครับอ่ะ
เอ่อก็เราไม่มี ตัวพ่อตัวแม่เราก็เริ่มยังไงดีเราคิดว่าเออต้องซื้อเข้ามาละครั้งแรกเราต้องยอมลงทุนละ
อืม แสดงว่าลงทุนเยอะเหมือนกันเนาะ
เออเยอะเหมือนกันเอ่อตรงนี้ข้องนี้ก็สิบสี่ตัว
อืม
จะเพิ่มอีกสองตัวเนาะเดี๋ยวจะหาแม่เล่มา
ครับผม อ๋อจะหาแม่เล่มา
อ่ามาเพราะว่าจะทำต้นน้ำ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
คือจะใช้บราหมันแล้วก็ชาโลเล่
ครับใช้ประมาณแล้ว
ทำไมทำไมถึงเลือกเลี้ยงสองสายพันธุ์เนี่ยครับ
เอ่อโครงสร้างมันมันจะสวยกว่าเลย
อืม
อ่าฮะตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่สวย
สวยครับตัวนี้
เออนางอา
ทำไม <laughs> นางอาอ๋อมีชื่อหมดทุกตัว
ยังไง อ่าทุกมือทุกตัว
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
เออ
โอ้นี่วัวสวยๆนะผู้ชมครับวัวเขาเรียกวัวต้นน้ำเนาะ
เออ เอาวัวต้นน้ำ
วัวสาว
วัวสาวมีสาวๆนะครับขวบกว่าก็มี
อืม อ๋อผู้ชมดูดูนะครับว่าวัวที่นี่นะครับเป็นวัวต้นน้ำหมดเลยนะคือวัวที่จะเอามาขุนเป็นแม่พันธุ์
อ่าคุณเป็นแม่พันธุ์
อันนี้เริ่มเลี้ยงได้กี่เดือนกี่ปีแล้วครับนี่
มาตรงนี้ประมาณ สี่ห้าเดือนได้หรอมั้ง
สี่ห้าเดือน
ใช่ใช่เพิ่งเริ่มไปสี่ห้าเดือนเอง
โอ้ผู้ชมครับเพิ่งเริ่มได้สี่ห้าเดือนอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับ
เออสี่ห้าเดือนครับ ครับเออ เอออย่างที่เล่าเมื่อกี้เนาะ
เราปลูกหลายอย่างเนาะ
ปลูกผ่านเรื่องปลูกต้นไม้ต้นอะไรพืชมันไม่ได้ผล
ครับผม
อ่าฮะ
ก็เลย
ก็ ศึกษาเรื่องการเลี้ยงวัวนี่เริ่มต้นศึกษาเอง
อ๋อนี่เพิ่งเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ
เริ่มต้น
มีปัญหาอุปสรรคอะไรมาเข้ามายังครับนี่
ตอนแรกก็โควิดไอ้อะไรนะ
ละละ
lumpy skin
lumpy skin
อ่าก็สกัดเอาอยู่ เอาอยู่เอาอยู่
อ๋อ พอบอกได้ไหมครับว่าทำไงบ้างครับ
เอ่อ เรื่องของสุมไฟกลางคืนแล้วก็สุมนะแล้วก็มีหลอดไล่ยุงอยู่
อ๋อหลอดหลอดนั้นใช่ไหมครับ
อ่าหลอดไฟ
อ่าผู้ชมครับมีการสุมไฟแล้วก็
เอ่อ
หลอดไล่ยุง
หลอดไล่ยุง
อืม
ระบบไฟแล้วก็ใช้ระบบ โซล่าเซลล์ทั้งหมด
ไอหลอดไล่ยุงเนี่ยผมสังเกตเห็นว่ามีตัวนี้เขาเรียก timer ไหมครับ
อันนี้ timer ครับตัวเอ่อ timer ตัวตั้งเวลา
ตั้งเวลาไว้ทำอะไรครับ
ก็ปิดเปิดหลอดเราไม่ต้องมาปิดเปิดมัน
ผู้ชมครับ
เออ
ขนาดระบบหลอดไฟยังใช้ timer โอ้ไม่ธรรมดาไฮเทคเลยครับ
เออตั้งเวลา ครับ
กี่กี่โมงถึงติดครับ
อ่าหกโมงสี่สิบติด
หก
ตีห้าปิด
งอผู้ชมครับหกโมงสี่สิบเนี่ยหลอดจะติดทุกหลอด
กับกะมืดติดเลย
ตีห้าก็คือปิดทุกหลอด
ปิดตลอด
โอ้เยี่ยมผู้ชมครับถ้าใครจะมาดูงานก็โทรมาได้ผู้ชมครับ รับติดตั้งด้วยแล้วก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยเนาะ
ครับไปดูเป็นตัวอย่างเลย
<laughs> เนี่ยผู้ชมครับไม่ธรรมดา
อ่าโซล่าเซลล์ รูปแบบทุกรูปแบบ
อืมเยี่ยมเลยครับผู้ชมครับ
อ่าจัดได้ตามงบประมาณ
จะได้ตามงบประมาณราคาคุยกันได้เนาะ
นะ คุยกันได้พอไปพอมา
ครับผม อืมไม่ไม่เอา
เออ
ไม่ราคาไม่แดง
ราคาไม่แรง
ก็โทรมาสอบถามได้นะผู้ชมครับเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าแปดเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสี่หนึ่งครับ
ครับผมผู้ชมครับมีเป็นเรื่องจริงนะผู้ชมที่ใช้งานได้จริงแล้วก็ โซลาร์เซลล์ก็ผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยู่ในทุ่งนานะครับผู้ชม
ทุ่งนาอ่าชุดนอนนาก็ราคาเริ่มต้นหนึ่งหมื่นบาท
ชุดชุดในนาเหรอฮะ
ชุดนอนนา
ชุดนอนนา
อ่าราคาเริ่มต้นหนึ่งหมื่นบาท
ทำไมถึงว่าชุดนอนนาครับมา
ก็ชุดนอนนาก็คือที่จะสามารถไปใช้กับ หลังประมาณนี้ได้เนี่ย
ครับผม
ประมาณนี้ชุดนอนนาก็คือมีระบบไฟมีแบตเตอรี่มีแผงมีเอ่อ charger อะไรพวกนี้ประกอบให้เป็นตู้
ครับผม
เราสามารถที่มีไฟใช้ใน
ในบ้านหลังนั้น
หลังนั้นหรือทุ่งนา
จุดนั้นได้เลย
ทุ่งนาได้เลย
หนึ่งหมื่นบาท
เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาท
เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาทเขาเรียกชุดนอนนาโอ้โหผู้ชมครับเยี่ยมมากเลยนะครับอืมเนี่ยผู้ชมครับ
ครับ ชุดนอนนา อ่าชุดนอนนา อ่า
ผมไม่คิดว่าจะมาเจอไอแหล่งเรียนรู้ชั้นเยี่ยมนะผู้ชมครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับ
ชุดนอนนา
วัวแต่ละตัวไม่ขี้เหร่เลยผู้ชมครับแสดงว่าเราเลี้ยงวัวต้นน้ำนี่เราต้องเลือกแม่พันธุ์ที่มีโครงสร้าง ที่สามารถที่จะให้ลูกได้สวยนะผู้ชมครับดูหูดูหน้าดูตาดิ สวยนะผู้ชมไม่ขี้เหร่นะผมว่านะ เลือกแม่พันธุ์ได้ดีนะผู้ชมเนี่ย แต่ละตัวนี่ ซื้อมาตอนเล็กแล้วก็มา ทำเป็นแม่บล็อกนี่นะครับผู้ชมครับ โอ้โหไม่ธรรมดาแนวคิดนี้นะผู้ชม สุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้แม่เล่นะครับมา
เล่
โอ้สวยนะตัวนี้
เล่
ตัวนี้ ซื้อมาไว้ที่คอกนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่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 ครับ
อืมซื้อมาได้กี่ปีแล้วตัวนี้
โอ้ตัวนี้ได้ประมาณ สี่เดือนห้าเดือนนะเออ
<laughs> พร้อมคอกเลยใช่ไหมครับ
ความคอกเลย
<laughs> โอ้เยี่ยมคุณผู้ชมครับ
เออก่อนก่อนคอกเพราะว่าแต่ก่อนก็เอาไปที่ อีกอีกแหล่งหนึ่งอีกแห่งหนึ่ง
อ๋อ มีสองฟาร์มใช่ไหมครับ
มีสองฟาร์ม
อ่าเดี๋ยวผู้ชมครับเขาต้องขออนุญาตไปชมอีกฟาร์มหนึ่งนะผู้ชม <laughs> อ๋อฟาร์มนั้นฟาร์มวัวขุน
อ่า อ่าฟาร์มนั้นจะเป็นฟาร์มวัวขุน อ่า
โอ้เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องไปชมกันไปเดี๋ยวผมพาไปชมครับผู้ชมครับ อันนี้น้ำจากไหนครับมา
จากโซล่า
โซลาร์เซลล์
ใช่ใช่ปั๊มอ่าฮะท่อจากนู้นมาปล่อยลงไป
โอ้ผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องไปเยี่ยมชมแล้วงั้นอันนี้หญ้าอาปลูกเลี้ยงวัวเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ปลูกเลี้ยงวัวเลยครับ
อันนี้คือหญ้าอะไรครับ
อ่ามีทั้งลูซี่และกัมบ้า
ลูซี่กัมบ้า
ครับ
ผู้ชมครับนี่ครับอาณาจักรวัวเลยครับผู้ชม เลี้ยงวัวต้องขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ
ต้องอย่างนี้เลย
อื ม
อ่าฮะ
โอ้สุดยอดจริงครับผู้ชมมองขวามือผมนะครับผู้ชมครับนะมองขวามือผมนะครับผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็นโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะครับ เนี่ยผู้ชมครับ โอ้ เยอะขนาดนี้เลยครับอ่ะ
อ่ารองรับสำหรับไว้ติดเครื่องปรับอากาศ
โอ้การที่คุณจะใช้เครื่องปรับอากาศได้ต้องมีโซลาร์เซลล์ขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ
ประมาณนี้เลยยังน้อยไป
อย่างน้อยไปใช่ไหมครับ
<laughs> เอออย่างเงี้ยประมาณนี้เลย
โอ้ เยี่ยมเลยผู้ชมครับเนี่ยครับผู้ชมบริเวณด้านนี้คือบริเวณปลูกหญ้าปลูกกี่ไร่ครับ
เอ่ออันนี้สี่ไร่ประมาณห้าหกไร่
ปลูกหญ้าห้าหกไร่โอ้
แปลงนี้จะเป็นแปลงของลูซี่แล้วก็กัมบ้าอีกแปลงหนึ่งสามไร่ปลูก ในเปีย
อ๋อ
อีกที่หนึ่ง
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับ น้ำนั้นคือน้ำบาดาลแต่ไม่เค็ม
น้ำบาดาล ครับไม่เข้ม
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ บริเวณด้านนู้น
เปิดทั้งวันทั้งคืน
อืมเยี่ยมเลยนะผู้ชม
อ่ามาสองอาทิตย์แล้ว
โอ้ใช้ได้เลยผู้ชมครับ
อ่าตอนนี้ไม่มีพื้นที่นี้ไม่มีแห้งแล้ง
<laughs> มีน้ำตลอดใช่ไหมครับ
มีน้ำตลอดครับ
อุดมสมบูรณ์นะครับ
อ่าน้ำเหลือไฟเหลือ
<laughs> โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
เออน้ำเหลือไฟเหลือ
อืมน้ำเหลือไฟเหลือฟรีทุกอย่างเนาะ
เออฟรีทุกอย่าง
โอ้เยี่ยมผู้ชมครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วผู้ชม
<laughs>
<laughs> โอ้มีความสุขจริงครับคลิปนี้ผู้ชมครับนะ
เออต้นเนเปียปลูกหญ้าอย่างนั้นตัดให้วัวกินเหลือแค่นี้แหละ
อืม ครับผมโอเคครับมา หาต้องการที่จะเลี้ยงวัวบรามันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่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 
อืม
มันประมาณในโครงสร้างมัน ใหญ่ดี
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 อ๋อแล้วจากนั้นก็จะใส่
ไซรี่
ใส่เล่คือต้องการเป้าหมายคือเลี้ยงชาเล่
ว่าไซรี่
ให้เป็นวัว
ว่าขุน
วัวขุนอ๋อผู้ชมครับคือโจทย์ของอาเขาก็คือเขาต้องการวัวโครงใหญ่ จากนั้นเมื่อได้วัวโครงใหญ่เสร็จแล้วก็จะผสมชาเล่เพื่อให้วัวชาเล่เป็นวัวที่มีขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่
แล้วชาเล่ก็ให้เนื้อเยอะโอ้โหผู้ชมครับไม่ธรรมดานะผู้ผู้ชายคนนี้ผู้ชม
อ่า ครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้อาทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราครับต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ก็คือต้องต้องมีใจรักมันเนาะ
ครับผม
อ่าต้องมีใจรักแล้วก็ต้องใจเย็น อ่าเลี้ยงวัวต้องใจเย็นอ่าใจรักใจเย็นแล้วก็มีทุนน้อยก็ทำน้อยทุนมากก็ขยับขยายไปตามก็ดูแลเอาใจใส่
อืม ครับผม อืมเยี่ยมเลย
ผมว่ามันไปได้
ครับผม
อ่ามันไปได้เหมือนกับว่า ไม่ถ้ามีทุนไม่ต้องไปฝากธนาคารเอามาฝากไว้กับวัวดีกว่าเออ
อืม เยี่ยมเลยผู้ชมครับ นี่คือแนวคิดที่มีความสุขเลยนะผู้ชมครับ มีเงินอย่าฝากไว้ที่ธนาคาร เอามาฝากไว้ที่วัวดีกว่าเนี่ยนี่ผู้ชมครับ
เออ
สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมนะครับ เจอกันข้อหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ